สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง THAIPurtalk ค่ะอยู่กับนุ่นคีตภัทรจันแดงนะคะทางเพจ THAIPurchasing นี้วันนี้นะคะนุ่นก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับ Buyer ค่ะมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเขาบอกว่า Buyer เนี่ยเป็นอาชีพของคนรู้แหล่งซื้อและต้นทุนสินค้านะคะทำให้เอื้อโอกาสเป็นนายตัวเอง จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะเขาบอกว่า Buyer นะคะก็ หรือว่าจัดซื้อเนี่ยเป็นอาชีพที่เอื้อต่อการต่อยอดไปเป็นนายตัวเองได้นั่นก็คือการเป็น sales executive นั่นเองนะคะเพราะนอกจากจะ มีเทคนิคในการขายแล้วเนี่ยก็ยังรู้ใจตลาดนะคะรู้จักลูกค้ารู้ว่าขายอะไรดีและอีกอาชีพก็คือเป็น buyer รู้ว่าอะไรเนี่ยขายได้รู้แหล่งซื้อรู้ต้นทุนนั่นเองเขาบอกว่าการที่เราเป็น sales executive เนี่ย รู้ใจตลาดก็คืออย่างน้อยเราต้องออกไปดูตลาดแล้วล่ะว่าก่อนที่เราจะขายของตลาดสินค้าของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะรู้จักลูกค้าลูกค้าที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นซัพพลายเออร์ที่เราติดต่อที่คนดีลงานหรือลูกค้าที่เราไปขายแล้วก็ แบบว่าสนองความต้องการของลูกค้าด้วยนะคะรวมไปถึงรู้ว่าขายอะไรดีใช่ละก่อนที่เราจะมีสินค้าตัวนึงมาขายเนี่ยเราก็ต้องดูว่าสินค้าตัวนั้นขายได้ไหมด้วย นอกเหนือจากนี้นะคะแถมยังรู้ว่าการตลาดอย่างเช่นสินค้านี้ขายได้ไหมรู้แหล่งซื้อรู้ต้นทุนอันไหนถูกอันไหนดีอันไหน สามารถที่จะมาทดแทนกันได้เนี่ยนี่คือเป็นข้อได้เปรียบเลยนะคะของ buyer เขาบอกว่าธุรกิจทั้งหลายเนี่ยก็คือวนเวียนอยู่กับการค้าขายค่ะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าแหล่งซื้อรู้ว่าแหล่งขายเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเราก็จะเอื้อโอกาสให้กับ การเป็นนายตัวเองอีกด้วยนะคะเขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยสองอย่างนี้เนี่ยค่ะก็คือถ้าเรามีไปพร้อมๆกันเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสตาร์ทอัพธุรกิจศูนย์ตัวเล็กๆได้อีกด้วยนะส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็คือสามารถจ้างเพิ่มได้นะคะเมื่อธุรกิจโตขึ้นนั่นเอง เขาบอกว่าบัณฑิตจบใหม่นะคะใครที่ ไม่ได้มาสายเฉพาะทางนะอย่างเช่นแพทย์หรือวิศวกรเองเนี่ยหากกำลังลังเลว่าจะทำงานอะไรดีนะลองพิจารณาอาชีพนี้ไว้ก็ดีเหมือนกันค่ะหากแบบไม่อยากออกไปขายของก็ต้องลองจัดซื้อ เขาบอกว่าโมเดลตำแหน่งงานจัดซื้อเนี่ยมีอยู่จริงๆเราขึ้นอยู่กับหลายๆองค์กรด้วยนะคะแต่จริงๆถ้าดูทั่วไปแล้วอาจจะมีแบบ Senior Buying Manager นะคะ Buying manager เอง Buyer Assistant buyer นะคะหรือแม้แต่ Buyer admin นะคะก็คือแล้วแต่โครงสร้างของบริษัท ดังนั้นนะหากคุณคือบัณฑิตใหม่ที่ต้องการที่จะเป็นจัดซื้อ จุดเริ่มต้นของคุณก็คือ Buyer admin นั่นเองนะคะหลังจากนั้นก็คือเก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่ะแล้วก็ค่อยๆเลื่อนขั้นเพื่อต่อยอดพัฒนาธุรกิจ ไปสู่ตำแหน่งงานที่สูงขึ้นอีกด้วยนะคะ เรามาดูรายละเอียดงานกันบ้างดีกว่าค่ะ เขาบอกว่า buyer admin เนี่ยคืออาจจะต้องการประสบการณ์นะคะทำงานระหว่าง 0 ถึง 3 ปี 0 คืออาจจะแบบจบใหม่ก็เริ่มงานได้นะคะอาจจะเป็นงานที่แบบเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องก็ได้นะแต่ก็อาจจะต้องแบบคล่องงานนิดนึง อย่างเช่นพวกของ Microsoft Word นะคะพวก Excel อย่างเงี้ยรายได้ของจัดซื้อนะคะ ระดับแอดมินก็คือจะราวๆอยู่ที่ 12,000 บาทถึง 15,000 บาทนะคะ ระดับ Middle ก็ประมาณ 25,000 จนถึง 45,000 นะคะ ส่วนระดับ Manager ก็จะอยู่ที่ 50,000 จนถึง 100,000 บาทเป็นต้นเลยนะคะ เรามาดูว่าจัดซื้อแบบ Buyer เนี่ยเป็นยังไง คือลักษณะงานนะคะจะค่อนข้างที่จะ passive นะคะ ก็คือ Supplier จะเป็นฝ่ายเข้าหานะคะ หรือระดับผู้บริหารก็จะเป็นผู้ไปดีล Supplier ให้เข้ามาแบบส่งมอบให้จัดซื้อเป็นผู้ดูแลประสานงาน Supplier เป็นรายๆไปนั่นเอง ในส่วนของการสั่งของค่ะ อาจจะมีทีมงานนะคะ Operation คือกรณีที่เป็นแบบอุตสาหกรรมเนาะ หรืออาจจะเป็น Sales Executive นะในกรณีที่แบบว่าเรามีค้าปลีกบ้างนะคะ เป็นผู้แจ้งรายการสินค้าที่ต้องการสั่งนั่นเอง หรือเราเรียกว่า purchase request นะคะ จริงๆ หน้าที่ของจัดซื้อแบบนี้ก็คือเหมือนเป็นการดูแลความถูกต้องของ รายการสั่งนะคะจำนวนสั่งซื้อให้เหมาะสมกับสต็อกคงเหลือ แล้วก็งบประมาณของบริษัทหรือไม่อะไรประมาณนี้ จากนั้นนะคือการประสานงานระหว่างจัดซื้อกับซัพพลายเออร์ในการผลิตแล้วก็ส่งมอบสินค้าให้เป็นไปตามเงื่อนไข โดยยึดถือค่ะ Purchase Order เป็นสื่อกลางสำคัญนั่นเองนะคะ ส่วนงานต่อรองก็ยังมีอยู่อย่างเช่น การต่อรองราคา ต่อรอง credit term นะคะ เพื่อให้บริษัทที่เราทำงานอยู่เนี่ยได้รับผลประโยชน์ให้เหมาะสมแล้วก็มากที่สุดด้วย แล้วก็มีต้นทุนที่ต่ำลง หรือยืดอายุการชำระเงินมากขึ้นเป็นต้นนะคะ เรามาดูจัดซื้ออีกรูปแบบหนึ่งเขาเรียกว่าจัดซื้อแบบ sourcing นั่นเองนะคะ จัดซื้อแบบ sourcing เนี่ยจะเป็นยังไง เขาบอกว่าจัดซื้อแบบ sourcing นะคะ เป็นการจัดซื้อแบบ proactive ค่ะ คือต้องบุกสรรหาสินค้าแล้วก็บริการมาป้อนบริษัทนั่นเอง จัดซื้อลักษณะนี้นะคะจะไม่ยึดซัพพลายเออร์เจ้าใดเจ้าหนึ่งค่ะ แต่ก็จะต่อรองเพื่อให้ได้ซัพพลายเออร์ที่ราคาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ โดยมากแล้วเนี่ยก็จะใช้กับอุตสาหกรรมพวกแบบ food service เช่น ธุรกิจร้านอาหารนะคะ แล้วก็อุตสาหกรรมการผลิตที่ต้องการชิ้นส่วนมาประกอบเป็นแบบ finished product นะคะ ขายปริมาณมากๆนั่นเองนะคะ จะซื้อในกรณีนี้นะต้องมีความรอบรู้เรื่องของสเปคสินค้า แล้วก็รู้ราคาตลาดนะคะ มีความสามารถในการต่อรองมากๆอีกด้วยนะคะ มาดูเขาบอกว่าอุตสาหกรรมในการจัดซื้อเนี่ยมันจะมีอยู่หลายๆอย่างที่แบ่งออกมานะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็น retail เขาบอก retail นะคะ retail แล้วก็ modern trade นั่นเอง เป็นการจัดซื้อธุรกิจค้าปลีกนะคะ ห้างสรรพสินค้าแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ต โดยมากเนี่ยเป็นลักษณะของ buyer นั่นเอง จัดซื้อก็จะแบ่งกันดูแลแยกเป็นแบบ category ค่ะ สินค้ารู้ราคาทุน ทำราคาขาย ดูแลสต็อก แล้วก็ยอดขายนะคะ สั่งซื้อให้เหมาะสมกับงบประมาณ โดยมากเนี่ยคือซัพพลายเออร์จะเป็นฝ่ายเข้ามาหาเองนั่นเอง จัดซื้อก็นัดคุยกันตามลำดับนะคะ ดูอีกอย่างหนึ่งนอกเหนือจาก retail แล้วเนี่ย มันก็จะต้องมีอะไรคะ ถ้ามี retail แล้วก็ต้องมี wholesale ใช่ไหมคะท่านผู้ชม ถ้ามีค้าปลีกแล้วมันก็ต้องมีค้าส่งอีกด้วย wholesale เนี่ยก็จะมาคู่กับซัพพลายเออร์นั่นเองนะคะ ก็บอกว่า ธุรกิจค้าส่งคืออาจจะเป็นการจัดซื้อแบบ buyer หรือว่า sourcing นั่นเองนะคะ คือหรือว่าอาจจะเป็นแบบทั้งสองรวมกันในคนเดียวเลยก็ได้ คือแล้วแต่โครงสร้างของบริษัทเลย อาจจะแบบสรรหาแล้วก็สั่งซื้อสินค้าเป็นปริมาณมากๆนะคะ เพื่อขายต่อไปยังผู้ค้าปลีกนั่นเองนะคะ ร้านค้าปลีกก็จะค่อนข้างแบบ fix เรื่องราคาส่งนิดนึง ทำให้การจัดซื้อในอุตสาหกรรมการค้าส่งเนี่ยต้องอาศัยการทำกำไรนะคะ จากการลดต้นทุนสินค้า โดยการต่อรองราคากับผู้ผลิตอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็การบริหารโลจิสติกให้ได้ต้นทุนที่ต่ำลงด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้เราลองมาดู Food Service กันบ้าง เขาบอกว่า Food Service จะหรือว่าจัดซื้อในธุรกิจอาหารนะคะ คืออาจจะเป็นจัดซื้อภายในธุรกิจร้านอาหารโดยตรงเลยนะคะ ร้านอาหารโดยตรงเลย นอกเหนือจากนี้นะคะ เขาบอกว่า เป็นแบบอาจจะเป็นแบบจัดซื้อที่ให้ผู้ค้าส่งอาหารให้ร้านอาหารอีกทีหนึ่งนะคะ จัดซื้อ Food Service เนี่ยก็คือมักจะมีหน้าที่แบบว่า sourcing มากกว่านะคะ หรือว่าหาสินค้ามากกว่า เพราะว่าเนี่ยไม่ขึ้นตรงกับแบรนด์หรือว่าซัพพลายเออร์ใดเป็นหลักนะคะ เน้นหาผู้ค้าส่งที่ให้ราคาถูก แล้วก็คุณภาพดีที่สุด จึงมีการสรรหาคู่ค้าไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อเก็บลง portfolio แล้วก็เปรียบเทียบราคานั่นเองนะคะ เป็น food service ไปแล้ว มาดูอะไรที่มันแบบใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เขาบอกว่า ดูของเรื่อง Industrial หรือไม่ก็ Parts and Equipment นะคะ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับจัดซื้ออุตสาหกรรมนั่นเอง ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง เขาบอกว่าจัดซื้ออุตสาหกรรมเนี่ย หรือว่าพวกชิ้นส่วนหรือว่าอะไหล่เองเนี่ยเป็นจัดซื้อให้แก่โรงงานนะคะทำหน้าที่แบบว่า sourcing ผู้ค้าส่งส่วนประกอบสินค้าให้ได้ราคาถูกแล้วก็คุณภาพดีที่สุดนะคะเพื่อนำมาประกอบเป็น finished product นั่นเอง ที่มีราคาต้นทุนต่ำนะคะเพื่อให้เหลือส่วนต่างเนี่ยจากหรือส่วนต่างกำไรนะคะจากการค้าปลีกสูงต่อผู้ประกอบการด้วย เนี่ยค่ะคือดูสังเกตนะคะท่านผู้ชมแต่ละหน้าที่เนี่ยก็จะมีจริงๆคำว่าจัดซื้อก็เหมือนกันแต่ว่ามันก็จะมีแยกไปอีกหลายๆประเภทแล้วก็หน้าที่หรือว่าขอบเขตการทำงานเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนะคะ มาดูอันต่อไปกันเลยเขาบอกว่า เป็นแบบลักษณะจัดซื้อที่ non commercial เนาะหรือเรียกว่า office supply นะคะหรือเรียกว่า outsource นั่นเอง outsource เนี่ย หลายๆท่านน่าจะเคยได้ยินนะเพราะว่าหลายๆบริษัทก็ใช้ระบบนี้ก็คือมีลักษณะเป็นแบบเป็นจัดซื้อแบบ non commercial นะคะคือสรรหาแล้วก็จัดซื้ออุปกรณ์สำนักงานแล้วก็ สรรหาผู้ให้บริการต่างๆให้แก่บริษัทนะคะอย่างเช่น สรรหาติดต่อผู้ให้บริการรักษาความปลอดภัยบริการแม่บ้านบริการติดตั้งกล้องวงจรปิดอย่างนี้นะคะคือจัดซื้อลักษณะนี้เนี่ยต้องอาศัยความละเอียดรอบคอบในการทำเอกสารสัญญา outsource ต่างๆนะคะก็อาจจะมีการพูดคุยเจรจาค่อนข้างมากในการตกลงจ้าง outsource เข้ามาทำงานนะคะ หรืออาจจะเป็นพวกแบบว่าธุรกิจที่พักคอนโดแล้วก็โรงแรมก็ใช้จัดซื้อลักษณะนี้เช่นกันค่ะ ก็รวมๆแล้วนะคะบอกว่าอาชีพจัดซื้อเนี่ยเป็นอาชีพที่บอกว่าต่อยอดสู่การเป็นนายตัวเองนะคะจุดเด่นจริงๆของอาชีพนี้เนี่ยท่านผู้ชมลองทายดูจุดเด่นของมันคืออะไรบ้าง ก็บอกว่าเรื่องของการที่แบบว่าเราเป็นจัดซื้อเนี่ยแล้วมีโอกาสได้เป็นนายตัวเองเนี่ยจุดเด่นของอาชีพนี้นะก็คือการได้รู้จักแหล่งซื้อสินค้าและราคาทุนนั่นเอง นอกจากนี้นะคะยังได้รู้ราคาปลีกแล้วก็สินค้าขายดีอัตรากำไรรวมไปถึงนะคะขายที่ไหนและขายให้ใครได้ด้วยประสบการณ์เหล่านี้ค่ะคือเป็นข้อมูลเชิงลึกในธุรกิจที่สามารถช่วยให้ผู้ทำงานเนี่ย นำไปพัฒนาธุรกิจส่วนตัวได้นะคะถ้าเกิดว่าต้องการ ส่วนข้อดีข้อเสียเนี่ยเปรียบเทียบระหว่างงานประจำแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวเนี่ย คือต่อยอดจากการเป็นจัดซื้อก็คือถ้าเกิดพูดถึงงานประจำเนาะ หลายๆท่านนะก็อาจจะคือตอนนี้อาจจะทำงานประจำอยู่ด้วยนะคะเขาบอกว่างานประจำเนี่ยก็คือเจ้าของอาจจะวางระบบ ให้แบบว่าให้เราหมดแล้วทุกอย่าง มีทีมขาย มีการตลาดคอยแบบ support นะคะ แล้วก็มีงบประมาณการจัดซื้อ หน้าที่ของเราก็คืออาจจะแค่แบบเข้ามาดูแลภาคของ buying แล้วก็ sourcing เท่านั้นนะคะ ให้แก่นายจ้าง อาจจะมีบางครั้งคือแบบต้องพัฒนาตัวเองให้ไปถึงแบบระดับ Senior Manager นะคะ กินเงินเดือนหลักแสนบาท อะไรอย่างนี้ อาจจะสนุกแล้วก็มีความสุขกับการทำงานแบบ Active นะคะ มากกว่าการเป็นเจ้าของกิจการด้วยตัวเองนั่นเอง อันนี้คือแบบ สำหรับคนที่ชอบแบบอะไรที่มันวางแผนมาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นไปตามขั้นตอนแล้วเราก็ Active ตัวเองเข้าไปแค่นั้น หรือ มีอีกกลุ่มหนึ่งคนที่ชอบแบบว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือว่าเจ้าของกิจการเนี่ย คือการผันจากลูกจ้างเนี่ยไปเป็นเจ้าของในช่วงเริ่มต้นเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคด้านแบบงบประมาณ หรือว่าทีมงานที่จำกัดนะคะ คืออาจจะต้องดูแลทั้งแบบว่าการซื้อการขายด้วยตัวเองนะคะ ในช่วงแบบว่าปี 2 ปีแรกนะคะ เราจะต้องทำงานหนักกว่าลูกจ้างแน่นอน แต่ว่าอย่างนี้ค่ะมันจะแบบสามารถที่จะนำพาธุรกิจก้าวผ่านช่วงสตาร์ทอัพไปได้นะคะ แล้วก็เมื่อถึงแบบจุดหนึ่งรายได้ของเราเนี่ยมีโอกาสคืออาจจะแบบทะยานสู่หลักล้านต่อเดือนได้อีกต่างหากนะคะ เกิดว่ามันเริ่มเข้าที่เข้าทางเริ่มจะแบบประสบความสำเร็จเราเริ่มรู้ช่องทางอย่างเงี้ยค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะอาจจะแบบมีทีมงานแบบพร้อมแบบทำงานแทนเราอีกด้วยนะคะพอทำงานไปประมาณ 2-3 ปีเราก็จะเริ่มรู้จักคนมากขึ้นเนาะแล้วก็อาจจะไปกลายเป็นแบบ passive business model ในที่สุดนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็น โมเดลคร่าวๆของจัดซื้อนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าใครที่แบบว่า กำลังสนใจที่แบบจะเริ่มต้นธุรกิจหรือสตาร์ทอัพเองเนี่ยจัดซื้อเนี่ยก็เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจมาก ไม่ว่าการที่แบบเราเริ่มต้นกับบริษัทที่เหมือนงานประจำก่อนนะคะ หรือว่า ท่านไหนที่แบบว่าอุ๊ยอยากจะเปิดธุรกิจของตัวเองแล้วแหละก็เลยแบบ เป็นเจ้าของธุรกิจตั้งแต่แรกเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ว่ากัน อยู่ที่ว่าใครชอบสไตล์แบบไหนใครมีสไตล์ในการแบบทำงานแบบไหนนะคะ วันนี้นุ่นก็นำมาฝากเพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านเป็นอย่างมากเลยนะคะ ยังไงแล้วฝากทุกท่านค่ะติดตามบทความดีๆอย่างนี้นะคะ ทางช่อง ThaiPurTalk ของเราทางเพจ ThaiPurchasing นี้ด้วยนะคะ กับนุ่นคีรพัฒน์จันแดงสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ